มาเด้อมาเด้อย่างปลาดุก ปิ้งปลาปิ้งปลา มาครับมา มาแล้วครับมาแล้ววันนี้ มีเทคนิคดีๆมาแนะนำ ในการย่างปลาดุกนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ซื้อปลาดุกมา นำไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะครับ หมักเครื่องปรุงตามใจชอบเลยครับ ชอบแบบไหนก็หมักแบบนั้นนะครับ วิธีการย่างปลาไม่ให้ติดตะแกรง เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิค ท้ายๆคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ บอกต่อๆกันด้วยนะครับเทคนิคดีๆครับผม เวลาเราย่างปลานะครับ เราก็พลิกไปพลิกมา ให้ทั่วสัดส่วนของปลานะครับ แนะนำนะครับไฟอย่าแรง ถ้าไฟแรงนะครับปลาจะไม่สุกปลามันจะไหม้ก่อนนะครับผม พลิกไปพลิกมาให้ทั่วนะครับ ชอบ ช็อตนี้มากครับ ตรงท้องปลาเนี่ยจะมีไขมันเยอะครับเวลาเรา ย่างตรงช็อตนี้นะครับ ควันจะขโมงโฉงเฉงมากเลยครับ หอมหอม นี่นะครับ ควันจะขโมงโฉงเฉงเลยครับผม พลิกไปพลิกมาให้ทั่วนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนเมื่อไหร่ ปลาไหม้แน่นอนครับ ไม่สุกด้วยครับผม เทคนิคดีๆที่เราจะนำมาบอกกันวันนี้นะครับ ย่างยังไงไม่ให้เนื้อปลาติด ตะแกรงย่างนะครับ ก่อนอื่นเลย เรานำปลาไปวางบนตะแกรงก่อนนะครับโดนโดยที่ตะแกรงยังไม่โดนความร้อนนะครับ นี่แหละครับเป็นเทคนิคดีๆ ที่ เอามาเล่าสู่กันฟังครับ ห้ามให้ตะแกรงโดนไฟและความร้อนเด็ดขาด เราต้องนำปลาไปวางบนตะแกรงก่อนที่ตะแกรงจะโดนไฟนะครับ แล้วก็ค่อยยกไปวางบนเตา จะทำให้เนื้อปลาไม่ติดตะแกรง ถ้าเกิดสาระนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ